พบกับตอน OS 889เลยนะคะ อีกนะคะทุกคนเราจะมาเล่นเกม roblox กันนะคะ roblox map นี้ก็เลยผมได้ปีกอันใหญ่ยิ่งมา นี่ ปีกอันใหญ่ยิ่ง ไป โอ้โหบินสยายปีกมากแม่ นี่เราก็มาสุ่มกันนะคะ เราได้ปีกอะไร มันจะได้อะไรกันนะ อือหือ สุ่มไปเรื่อยๆเลยนะ ก็แบบทีเดียวมันไม่ได้นะ เราอยากได้ปีก อุ๊ย อะไรอะ อะไรอะ มันคืออะไรอะ ปีกแดง มีปีกแดงก็แรงนะคะ ของแรนะ ของแรปะเนี่ย มีของขวัญอะ แต่ไม่เป็นไรก็ซื้อกระเป๋ากันค่ะปีกค่ะ วิเยอะเหมือนกันวิน่ารัก วิดีนะดีนะ ดีอยู่เด้อดีอยู่เด้อ เก็บเลยไม่ลงไม่ลงไม่ลง นี่เลยสิ แล้วกดแล้วก็ใช้เลยนะ กดไปเลยใช้ไปเลยคุ้มๆ อือหือ ไม่อยากได้ก็ไม่แบบ ขายอ่ะ จริงทำถูกเกิน อือหือ ไปนี่คือแสกกลางมาก ไม่อยากได้อ่ะ จริง อือหือ อันนี้ก็อลังการมาก คือเก็บเดินเก็บของอยู่นะฮะ กูอยากได้แบบไปสุ่มนะ เฮ้ยเราจะลอยล่องลอยค่ะลอยลอยล่อง อือหือ มันขายกันนะ กดค่ะ อือหือ มันจะได้ของดีๆเนี่ย ไม่ เดี๋ยวเขาขายปีกกัน เฮ้ย จะขายปีกนะ ขาย อัปเกรดดีกว่า อัปเกรด โอ้ยปีกบิน เจอแล้วสีแดงๆ ไหนก็เก็บไม่ได้ วิ่ง โอ้โหสองอันเลยเหรอ วิ่งเยอะ อยู่ได้อะไรก่อนสีแดงๆ ห้าไปสุ่มของนะ สองแดงๆโอ้ไม่อยากได้เท่าไหร่นะหมอ ไม่กดไปเรื่อยๆเนี่ยนะ จะได้ปีกแหล่ ได้ปีกแหล่ๆนะคะจะได้ปีกแหล่ ได้ไหมนะ โอ้โห สุดท้าย สุดท้าย ไป ปีกคือน้ำโชคมากแม่ โอเคแล้วก็ เดี๋ยวขอขายกันนะฮะ ขาย ขาย ค่ะนะคะไม่มีเงินไป อัพมีปีกแบบ สวยๆเลิศๆเกิดมาให้ความมั่นใจเนาะ ก็เก็บไปเลยรัวๆเลยนะ โอ้ยก็อย่างเยอะ ก็ไปค่ะก็ไปเลยก็ไปเลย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  ไป ก็จะปีกไหมนะอุ้ยก็ปีกก็แลนะ ของแลนะเนี่ย นี่ของทอง ปีกอะไรออกออกออกเยอะเลยเนี่ย ปีกเนี่ย ก็ออกเยอะนะ อยากให้มันผสมกันไปอยากให้ผสมกันอะ โอ้ ไม่รอด จะขออัปเกรดกันซะ ไม่ก็ สุ่มไปเรื่อยๆโอ้โหปีกเมื่อกี้ คืออลังการมาก เฮ้ยก็ไม่เขาแบบสุ่มไม่ดีอ่ะ เดี๋ยวขอเปลี่ยนปีกนี้ก่อน ปีกรักปีกแห่งรัก โอ้ ไม่ได้สักที เมื่อไหร่จะได้อ่ะ ของขวัญป้าแกของขวัญ อะไรเนี่ย หายากมัน เฮ้ยหายากคือมันใช้ได้ดีไหมคะ อยากรู้ มา กด โอ้โห B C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  เกิดว้ายลอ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 ย เก็บไปบินเก็บของก่อนนะคะ คือบินแบบโหมมากแม่ บินแบบปังหิตกี นี่ของอะไรอ่ะ มีน้ำยาอะไรอ่ะคนอยากรู้อ่ะ เอาไปค่ะ ซื้อปีกลอยเราไปขายหน่อย <coughs> ใช้น้ำยาต่อ อุ้ยขายปีกดีกว่า ไม่อยากขายอ่ะ เนาะแล้วก็ขายแล้วก็ได้เงินมาอัปเกรด เป็นต่อนะ อือหือ อือหือหาคอย กันต่อนะจ๊ะ โอ้ไม่ร่วงไม่ร่วงไม่ร่วง อือหือ ทำต่อนะคะบินต่อ โอ้อลังการเกินไปเนี่ย โหปลาอลังการเกิน การสลับกันด้วยว่ะ หายากคือหายากเลยวะ <coughs> ไอมาก มันคืออะไร โหโชคดีขึ้นนะเนี่ย ก็ได้อยู่ โอเค ว้าย คืออยากไม่ได้ปีกเก็บรัวเลยอะหาสุ่มๆเนี่ย ลงไปนี่ก็แบบเลือดปังกันไปไหม อืม ไม่ขายปีกต่อ ก็ขายไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะฮะ ใครชอบคลิปนี้อยากให้ผมเล่นอีกก็ลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะบ๊ายบาย บ๊ายบาย